สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักและนักเรียนที่น่ารักของครูนะคะพบกับครูอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ครูจะพาทำขนมถ้วยน้ำอ้อยค่ะ เราก็ต้องมีน้ำอ้อยนะคะน้ำอ้อยสดเลยค่ะ ค่ะส่วนผสมมีดังนี้ค่ะนักเรียนค่ะเอาละค่ะทุกคนพร้อมนะคะ ครูจะจดส่วนผสมไว้ให้ด้วยนะคะข้างล่างนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเจ้า1ถ้วยค่ะ ค่ะ และแป้งข้าวเหนียวอีก1ช้อนชาค่ะค่ะคลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากัน น้ำตาลทรายค่ะถ้าชอบหวานนะคะก็ใส่สัก70ถ้าไม่ชอบหวานก็ใส่สัก50กรัมเท่านั้นนะคะ ค่ะ น้ำอ้อยค่ะน้ำอ้อยสดๆเลยนะคะค่ะ1ถ้วยค่ะ น้ำอ้อย1ถ้วย ค่ะ น้ำกะทิหัวหางรวมกันนะคะน้ำกะทิหัวหางรวมกันค่ะใช้ถ้วยครึ่งนะคะ ค่ะถ้วยครึ่ง ถ้วยครึ่งถ้วยครึ่งถ้วยครึ่งค่ะ นี่ ค่ะ ละลายให้เข้ากันนะคะ พอเริ่มละลายเข้ากันแล้วนะคะนักเรียน นำไปกรองค่ะ <laughs> โอ้ยน่ารักทีเดียว <laughs> น่ารักทีเดียว น่ารักทีเดียวน้ำอ้อย น้ำอ้อยค่ะกรองเลยค่ะ กรองเนาะ ค่ะเรียบร้อยค่ะเราก็จะได้ตัวขนมถ้วยนะคะซึ่งเป็นขนมถ้วยน้ำอ้อยเรียบร้อยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะทำส่วนผสมของ หน้ากะทิค่ะ หน้ากะทินะคะหน้ากะทิที่แสนอร่อยค่ะส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ ค่ะ น้ำตาลทราย ค่ะน้ำตาลทรายนะคะ อันนี้คืออะไรคะแป้งเหรอคะ แป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเจ้า5ช้อนโต๊ะใส่ไปเลยค่ะ ค่ะ และก็ตามด้วยน้ำตาลทราย6ช้อนโต๊ะเรียบร้อยนะคะเกลือค่ะเกลือ 1ช้อนชา หัวกะทิ2ถ้วย ค่ะ หัวกะทิ2ถ้วยนะคะ ค่ะ ละลายให้เข้ากัน ละลายให้เข้ากันส่วนผสมครูจะเขียนไว้ ท้ายคลิปนะคะถ้านักเรียนท่านใดที่ตามไม่ทันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็กรองเลยค่ะ ค่ะก็จะกรอง หัวกะทินะคะ ตอนนี้เปิดไฟไปเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ กรองหน้าขนมถ้วยนะคะเป็นหน้ากะทินะคะ หอมน้ำอ้อย หอมมากเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็ จะเห็นนะคะ มีกระบวย นะคะค่ะมีกระบวยอยู่ นะคะ ค่ะมีกระบวยอยู่2ขนาดนะคะขนาดใหญ่ค่ะใส่เข้าไปใน ตัวขนมถ้วยขนาดเล็กใส่เข้าไปในหน้าขนมถ้วยหน้ากะทิค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะยกมาวางตรงนี้ก่อนนะคะจะได้ ยกเตามา ค่ะ ยกเตามาที่เรานึ่งถ้วยไว้แล้วเนาะ นึ่งถ้วยไว้แล้วก็เช็ดฝาลังถึงเลยค่ะถ้วยร้อนแล้ว เราจะได้หยอดค่ะดึงออกไป เร็วๆนั่นแหละค่ะนะคะเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะหยอดแล้วนะ ค่ะพอถ้วยเริ่มร้อนแล้วนะคะน้ำเดือดถ้วยร้อนแล้วเราจะหยอดตัวก่อนนะคะ ค่ะนักเรียนอย่าเรียงถ้วยไปชิดฝาลังถึงนะคะ อย่าไปชิดขอบลังถึงนะคะ ค่ะเรียงให้ห่างๆค่ะ ค่ะก็ ใช้ ค่ะกระบวยหรือช้อนอันใหญ่นะคะที่ครูให้ไว้นะ ค่ะให้แตกต่างกันไว้เหลือขอบไว้ นิดนึงนะคะไว้หยอดหน้านะคะ เพิ่มตัวอีกนิดนึงค่ะ ค่ะ ถ้วยเขาทำมาก็ซื้อหลายที่นะคะ ซื้อหลายที่แล้วก็บางครั้งก็หลายรุ่นนะคะก็ขนาดจะไม่ค่อยเท่ากันนะคะ มีใหญ่มีเล็กเล็กก็เหลือขอบเอาไว้หน่อย ค่ะ ค่ะ ถ้วยนั้นน่าจะน้อยใจเนาะได้น้อยเนาะ เพิ่มให้เนาะ ค่ะ ยุติธรรมเนาะโอเคค่ะไม่น้อยหน้ากันละอีกนิดนะขออีกนิดนะน้อยไปน่ะนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละแหม
หนึ่ง
ปิดฝาค่ะ นักเรียนสงสัยไหมทำไมครูถึงใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป ในขนม ถ้วยในส่วนที่เป็นตัวเพราะครูต้องการที่จะให้เขามีความนุ่มและเหนียวนิดๆนุ่มและเหนียวนิดๆนะคะเพื่อที่เขาจะได้ยึดเกาะ นะคะยึดเกาะในส่วนของหน้ากะทิ นะคะที่เราหยอดลงไปเนี่ยไม่ให้เขาหลุดร่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็ทำให้ตัวขนมถ้วยของเราเนี่ย นุ่มด้วยนะคะ ขนมถ้วยน้ำอ้อยเนี่ยตอนที่ครูเป็นเด็กๆนะ ที่บ้านเนี่ย ก็จะปลูกอ้อยไว้แต่เป็นอ้อยทำยาคืออ้อยดำ นะคะจะหวานมากเลยอ่ะหวานมากเลย นะคะ เขาต้องใช้หีบอ้อยใช่ไหมแต่คุณแม่เนี่ยท่าน จะมาปอกแล้วท่านก็จะเอา อ้อยเนี่ยค่ะ เอาอ้อยเนี่ยค่ะมาทำในลักษณะหีบก็คือมาห่อผ้าผ่าเป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็ห่อผ้าค่ะจากนั้นนะคะท่านก็จะทุบอะค่ะท่านก็จะทุบแล้วก็บีบ ทุบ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 ท่านจะตัดความยาวประมาณ5นิ้วนี่แหละแล้วท่านก็ทุบทุบแล้วท่านก็บีบอะค่ะบีบเอาน้ำอ้อยออกมานะคะแล้วก็ เอามาทำขนมถ้วยเนี่ย นะคะให้ทาน โหอร่อยมากเลยอะครูก็คิดในใจนะว่า สักวันหนึ่งนะคะเขาน่าจะมี น้ำอ้อยขายโดยที่เราไม่ต้องมาทำเองอย่างเงี้ย แล้วก็จริงๆด้วยแหละ พอครูโตขึ้นมาเนี่ยแล้วครูเริ่มทำงานแล้วนะเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยครูก็เริ่มเห็นเขามีน้ำอ้อยขายนะเขาก็ แต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดแหละถ้าไปต่างจังหวัดก็จะเห็น แต่เดี๋ยวนี้อ่ะครูเห็นรถที่ขายน้ำอ้อยเนี่ยมีขายอ่ะ อยู่ตามข้างทางอ่ะซึ่งเขาทำกันสดๆเลยอ่ะ มันก็ทำให้ครูเนี่ยนึกถึงอดีตเนาะที่เคยทาน ขนมถ้วยน้ำอ้อยที่คุณแม่ทำ ครูก็เลยมาทำเป็นสูตรเนี่ย สอนนักเรียนนะคะเริ่มสอนนักเรียนมาได้ 4-5 ปีแล้ว แล้วก็ทำลงคลิปก็เห็นนักเรียนไปทำขายนักเรียนก็ชมกันว่าอาจารย์ขาอร่อยหอมมากเลย ลูกค้าติดชอบ แล้วก็นักเรียนบางท่านบอกว่าหาไม่เจอค่ะไม่ทราบว่าคลิปของครูหลุดไปไหนครูบอกไม่เป็นไร นะเดี๋ยวครูทำขึ้นให้ใหม่ นะคะครูก็ทำขึ้นให้เนี่ยค่ะ คุยเพลินนึ่งตัว5นาทีค่ะเนี่ยนะเราจะนึ่งไป5นาทีนะคะ ตอนนี้ครูคุยไปจับเวลาไปตามเวลาจริงเพราะว่านักเรียนเนี่ยอยากจะทำตามครูนะมันเรียนออนไลน์นะอยากทำตามครูไปด้วยนะคะก็ทำตามเวลาจริงเลยเนาะ ก็เหลืออีก2นาทีนะคะ เหลืออีก2นาที นะคะตอนนี้เราก็จะหรี่ไฟหน่อยนะคะ เอาละหรี่ไฟลงนิดนึงนะคะเพื่อให้ไอ้น้ำเขาจะได้ไม่วิ่งหนีออกไปนอกฝาลังถึงมากนะ เขาจะได้โหมเข้าไป ทำให้น้ำอ้อยของเราเนี่ยหอม เนี่ยครูได้กลิ่นนะหอมมากเลยเนี่ยกลิ่นหอมมากเลย เป็นกลิ่นน้ำอ้อยผสมกับกะทิอะค่ะนะหอมมากเลยตอนนี้ ค่ะเดี๋ยวพอครบ เวลานะคะ นึ่งตัว ขนม ถ้วยน้ำอ้อยเนี่ยครบ5นาทีแล้วเนี่ยเราเปิดฝาออกมาเช็ดฝาลังถึงแล้วเราก็ปิดไฟนะคะปิดไฟแล้วก็ จะพัดพัดพัดให้หน้าเขาแห้งลงหน่อยก่อนที่เราจะหยอด ตัวกะทินะคะหยอดหน้ากะทิเพราะว่าถ้าหน้าเขายังแฉะอยู่เนี่ยหน้าของตัวขนมเนี่ยยังแฉะอยู่เนี่ยเวลาเราหยอดหน้ากะทิลงไปเนี่ยเขาจะไหลไปผสมกันก็จะไม่สวยงามเนาะ ค่ะเดี๋ยวนักเรียนสังเกตดูนะจะเป็นเคล็ดลับนะ ค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวเดี๋ยวก็จะเปิดไปทางโน้นอันนี้กะทิ ค่ะครูก็ให้ช้อนกะทิเนี่ยเล็กหน่อยนะคะเพราะว่ากลัวนักเรียนเนี่ยหยอดเพลินหยอดพลาด แล้วก็จะไปไหลก็จะไม่สวยงามเนาะ ค่ะ อันนี้เปิด ไปทางนั้นดีไหมคะ เอาละค่ะ เปิดให้นักเรียนดูก่อนไหม เปิดให้เรียนดูก่อนนะคะว่าหน้าแห้งยังแล้วก็เช็ดฝาค่ะเห็นไหมคะ ค่ะหน้าขนมจะเริ่มแห้งแล้วนะขออีก1นาทีนะคะ ค่ะ1นาที ค่ะ1นาทีนะคะ ค่ะเดี๋ยวนักเรียนท่านใดนะคะที่สนใจเรื่องขนมถ้วยนะต่อจากขนมถ้วยน้ำอ้อยนี้นะคะครูก็จะทำขนมถ้วยน้ำตาลสดค่ะ แต่ขนมถ้วยน้ำตาลสดเนี่ยครูจะไม่ใช้น้ำตาลทรายนะใครที่จะทำพร้อมครูนะเตรียมน้ำตาลสดและน้ำตาลโตนดไว้นะคะเพราะว่าครูจะใช้น้ำตาลโตนดนะคะจะเหมือนกับขนมถ้วยโบราณนะเนาะที่ตัวเขาใส่น้ำตาลโตนดแต่ตอนนี้เราจะมีน้ำตาลโตนดแล้วเราก็จะมีน้ำตาลสดด้วยนะคะจะมีน้ำตาลสดด้วย ค่ะใครที่จะ ทำนะคะ เรียกว่า เราจะมีขนมถ้วยสูตรที่ครูให้นี่แหละแต่เราจะมีขนมถ้วยหลายอย่างนะ มีขนมถ้วยหลายอย่างมีขนมถ้วยใบเตยขนมถ้วยน้ำอ้อยขนมถ้วยน้ำตาลสด แล้วตามต่อไป นี่ตามต่อไปขนมถ้วยลิ้นจี่ค่ะเห็นไหมครูบอกล่วงหน้าไว้เพื่อให้นักเรียนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครูนะอย่าลืมกดถูกใจให้ครูด้วยล่ะ <laughs> จะได้มีกำลังใจทำกันต่อโอเคเปิดฝาค่ะ เอาละปิดไฟได้เลยค่ะ ค่ะทีนี้ครูก็จะให้หน้าขนมเขาแห้งหน่อยเนาะ ค่ะนะคะหน้าขนมเขาเริ่มแห้งลงนะ เริ่มแห้งลงแล้วคือเราไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะ ถ้าหน้าแห้งแล้วถ้าเกิดเราหยอดลงไปแล้วเนี่ย ตัวหน้ากะทิเนี่ยจะหลุดลอยล่อนออกมานะสิไม่ล่อนหรอกค่ะเพราะว่า ในตัวของขนมถ้วยเนี่ยแป้งอ่ะครูให้ใช้แป้งข้าวเจ้าใช่ไหม แล้วก็มีแป้งข้าวเหนียวนิดนึง นะคะเอาละค่ะทีนี้เวลาหยอดนะคะนักเรียนหยอดจากด้านข้างให้ไหลเข้าไปข้างในนะคะอย่าตักมากนะคะตักน้อยๆนะ เดี๋ยวดูครูยาหยอดนะคะ ค่ะตักน้อยๆค่ะ ค่ะค่อยๆหยอดนะคะค่ะเขาก็จะไหลเข้าไปนะคะ แล้วก็จะค่อยๆเต็ม เข้าไปในถ้วยนะคะ ค่ะ ค่ะจะค่อยๆหยอดนะ เห็นไหมคะ ทำขนมไทยต้องทำไมคะใจเย็นๆค่ะ นะคะถ้าใครได้ทานนะ ติดใจเลยล่ะ บอกเลยว่า ทั้งนุ่มทั้งหอม นะคะ ครูก็ใช้นี่แหละค่ะใช้วัตถุดิบนะคะซึ่งเป็นที่เราได้มาจากเกษตรกรนี่แหละ ชาวนาชาวไร่ชาวสวนนี่แหละค่ะ นะมาทำเป็นขนมไทยพัฒนานะคะให้มีรูปแบบ ที่มากขึ้นแล้วก็มีความหลากหลายนะคะมีความหลากหลายจากมรดกของขนมไทยที่บรรพบุรุษท่านได้สืบสานไว้ให้เนาะ เราก็มาต่อยอดกัน ค่ะ เหมือนกับเป็น แรงบันดาลใจ นะคะแรงบันดาลใจให้ครูได้ทำขนมมากขึ้น เพราะว่า นะคะขายได้นะขายได้มีกำลังใจ นะคะเด็กรุ่นใหม่หันมาทานขนมไทยกันก็เลยทำให้ครูมีกำลังใจไงคะ มีกำลังใจที่อยากจะพัฒนาขนมให้มากยิ่งยิ่งขึ้นนะคะเปิดไฟ เมื่อสักครู่เรานึ่งตัวไป5 นาทีเนาะ ค่ะ ตอนนี้เราจะนึ่งหน้า10 นาทีค่ะ การที่นึ่งหน้าขนม10นาทีเนี่ยตัวนี้นะคะ ครูจะมี2วิธีนะ ค่ะวิธีที่1ขั้นตอนแรกเลยก็คือนึ่งไปครบ5นาทีแล้วด้วยไฟแรง จากนั้นเหลืออีก5นาที ครูจะหรี่ไฟลงค่ะ ให้เป็นไฟกลาง ลักษณะไปทางค่อนข้างอ่อนอีก5นาทีนะคะ จะได้ขนมที่มีลักษณะหน้าเรียบสวยงามเวลาเรานำขนมถ้วยประกบกันนะคะประกบกันเข้าไปเนี่ย ก็จะทำให้หน้าขนมเนี่ย ไม่ออก มาชนกันนะคะก็จะสวยงาม แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ตอนนี้ครูก็ ใช้เวลานึ่ง10นาทีนักเรียนจะคอยไหม นักเรียนจะคอยไหม ค่ะ เดี๋ยวนึ่งไปสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวครูจะหรี่ไฟแล้วเดี๋ยวครูจะให้ดูเนาะ อันนี้เป็นออเดอร์หรือเปล่าคะ เป็นออเดอร์เนาะ ค่ะเขาสั่งกี่ร้อยถ้วย200ป่ะ
200
เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวทำคลิปเสร็จแล้วเราค่อยถ่ายค่อยไปทำออเดอร์เนาะ เห็นเอาลิ้นจี่ตรงนั้นแกะไว้แล้วใช่ไหมคะ
แกะไว้เลย
แกะไว้แล้วเดี๋ยวจะทำขนมถ้วยลิ้นจี่ต่อ ค่ะนักเรียนค่ะเดี๋ยวครูแกะ ลิ้นจี่ไปแล้วนะเดี๋ยวครูจะพาทำขนมถ้วยลิ้นจี่ต่อเลยอร่อยมาก มากอีกแล้ว <laughs> ทุกอย่างอร่อยมากไปหมดเลย นะคะจริงๆอร่อยจริงๆ ทำอ้อย นี่ อ้อยที่เขานำมาทำน้ำอ้อยนี่นะ เขาจะเป็นอ้อยออกสีเหลืองๆนะคะ เป็นอ้อยเปลือกสีเหลืองๆอะค่ะไม่ใช่เปลือกสีออกแดงๆนะ อ่าฮะอ้อยสีเหลืองๆเขาก็จะเหลาๆนะคะ อันนี้ถ้าอ้อยออกสีแดงๆเขาจะแข็งอะแล้วถ้าอ้อยดำๆอะเขาไว้ทำยานะคะโอ้โหน่าจะหวานมากเลย อ้อยดำอะนะ เนี่ย นี่ค่ะ อ๋อน้ำตาลสดถ้างั้นเดี๋ยว เราจะเตรียมต่อเรื่องขนมถ้วยน้ำตาลสดด้วยเราต้องใช้น้ำตาลโตนด ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็นึ่งไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะนักเรียน เราจะต้องนึ่งถึง10นาทีใช่ไหมนักเรียนมีอะไรสงสัยนะคะถ้านักเรียนสงสัยนะหรือว่าในขณะที่นักเรียนทำไปแล้วเนี่ย เกิดไม่เข้าใจตรงไหนหรือดูคลิปครูไปแล้วเนี่ยนักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนักเรียนโทรมาคุยกับครูและครูยาได้นะคะที่เบอร์ 0980142609 นะคะมา กด เข้ามาเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะเพื่อที่ว่าถ้ามีรูปมี รูปภาพอะไรเนี่ยจะได้ส่งมาหากันได้ 0980142609 ค่ะ หอมจังเลยครูยา นะ ค่ะ ถ้านักเรียนจะนึ่งนะคะ นึ่งแล้วเนี่ยไว้ตอนเช้านะไว้ทานตอนเช้านักเรียนนึ่งพอเย็นแล้วนะนักเรียน นำขนมถ้วยประกบกันนะ ค่ะใส่กล่องแล้วก็นำเข้า ตู้เย็นไว้ได้เลยนะคะ ตอนเช้ามาเนี่ยนักเรียนก็ มาแกะ นะคะ มาแกะออกจากถ้วยวางไว้สักพักหนึ่งเขาก็จะนุ่มนุ่มเหมือนเดิมค่ะ นุ่มกลับมาเหมือนเดิมก็คือกะทิเขาจะคลายตัวมาแล้วเขาก็จะนุ่มนุ่มเหมือนเดิม ค่ะอยู่ได้วันหนึ่งค่ะ ใช้กะทิสดนะอยู่ได้วันหนึ่งก็เราทำเย็นวันนี้ใช่ไหมก็อยู่ได้ถึงเย็นวันพรุ่งนี้อะค่ะนะ เย็นวันพรุ่งนี้ อย่างครูทำออเดอร์กันวันนี้นะ ค่ะเขาก็จะมารับตอนเช้า นะคะวันนี้ครูทำออเดอร์กันเขาก็จะมารับตอนเช้าหรือว่าถ้าเราจะทำขายเนาะเช้านี้ก็ขายได้เลยสบายๆ นะคะทำไว้ตั้งแต่ ตอนเย็นหรือจะไปส่งเนี่ยนะคะ ก็ทำให้เราสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นไงแล้วเราจะมีขนมถ้วยโบราณนะที่ใช้น้ำตาลโตนดจะมีขนมถ้วยใบเตยมีขนมถ้วยน้ำอ้อยมีขนมถ้วยน้ำตาลสดมีขนมถ้วยลิ้นจี่มันก็จะทำให้เราเนี่ยได้พัฒนา ขนมถ้วยของเราเนี่ย มากขึ้นขึ้นป้ายเดียวเลย ขึ้นป้ายเดียวเลยสวยๆเลยขนมถ้วยอัญชันด้วยอีกอย่างหนึ่งอ่ะโอเค ขนมถ้วยแก้วมังกรนะสีแดงๆ อีก <laughs> อย่างหนึ่งด้วยนะโอ้โหทีนี้แหละเจ้าแห่งขนมถ้วย พูดไปแล้วน่าทำเอาละค่ะครูจะหรี่ไฟเช็ดฝาลังถึงก่อนเปิดให้เรียนดูนะคะ นะเห็นไหมคะ เราจะเห็นหน้าเขาจะเป็นคุกุขะขะคุกุขะขะเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้น้ำเขาแรงไงนะคะอันนี้ครูจะหรี่ไอ้น้ำลงอีก5นาทีนะ ค่ะเหลืออีก5นาทีค่ะหรี่ไอ้น้ำลง หรี่ไฟนั่นแหละค่ะแล้วก็ปิดเข้าไป ค่ะ ขยับฝาไปลงนะเอาละ เหลือเวลาอีก5นาที นะคะเราก็จะ ได้ขนมถ้วยน้ำอ้อยที่สวยงามและแสน อร่อย ใส่จาน นี้ ค่ะ ท่านใดที่ทำตามครูอยู่นะคะทำตามเวลาจริงก็จะได้ประมาณนี้นะทำไปพร้อมๆกันก็ได้ประมาณนี้นะคะ เวลานึ่งอ่ะ ครูไม่ได้เอาลังถึงซ้อนกันนะครูจะมีอยู่3ลังถึงนะแล้วก็ใช้เตาแก๊สนะ ใช้แก๊สครูต้องการที่จะให้ขนมถ้วยของครูเนี่ยมีคุณภาพและสวยงามทุกถ้วยนะคะบางคนเขาซื้อไปถ่ายรูปนะ เขาก็สามารถที่จะแบบเลือกซื้อได้เลยบางคนซื้อไปถวายพระไปทำบุญไปฝากผู้ใหญ่เนี่ยนะก็ไม่ต้องกลัวว่าน่าจะเละนะคะเพราะว่าครูนึ่งเนี่ยครูมี3ลังถึงใช่ไหมครูนึ่งไม่ซ้อนกันคือไม่เอาลังถึงเนี่ยซ้อนกันเพราะว่าครูไม่อยากให้น้ำอ่ะน้ำจากข้างบนน่ะ เขาไหลลงไปใส่ข้างล่างอ่ะแล้วก็จะเสียคือเราจะไม่โลภมากไง เราจะเอา ความมาตรฐานว่าขนมของเราสวยและอร่อยนะคะ สวยแล้วก็อร่อย ค่ะครูก็นึ่ง3ลังถึงเลยลังถึงใหญ่ นะ ในขณะที่เรานึ่งไปเนี่ย ก็เขาก็จะสลับกันนะเพราะว่ามันแค่15นาทีเองนี่เราผสมไว้เยอะแล้วใช่ไหม แค่15นาทีเอง15นาที15นาทีก็ได้แล้ว100ค่ะครึ่งชั่วโมงเอาประมาณสักตีให้เลยเต็มที่เลยทำแบบว่าสบายๆนะชั่วโมงหนึ่งได้แล้ว200ถ้วย ค่ะครูก็นึ่งลังถึงใหญ่นี่แหละ ค่ะสบายๆนะคะ เอาละค่ะทีนี้ครูยาเถิบไปทางนู้นนะคะ กระเถิบกระเถิบออกไปข้างนอกเลยค่ะเดี๋ยวจะ ได้เวลาที่ขนมเราเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็จะ จัดใส่จาน นะคะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวนะนักเรียนจะได้ดูไปพร้อมๆกันเนาะ นี่อ้อยอ้อย <laughs> อ้อยอ้อยปอกเปลือกแล้วเรียบร้อยค่ะ ปอกเปลือกแล้วเรียบร้อย ค่ะ ค่ะ หน้าเรียบสวยงาม นะคะ การลดไฟอย่างที่ครูบอกนะคะนึ่งแบบนี้นะคะขนมถ้วยของเราเนี่ย น่าจะเรียบ สวยงามค่ะ นะคะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะพอขนมเขาหน้าเขาเริ่มแห้งและเย็นตัวลงนะคะเขาก็จะยุบตัวลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ ค่ะเขาก็จะยุบตัวลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ เรียบร้อยค่ะนักเรียนค่ะ นะคะพร้อมหรือยังพร้อมที่จะทำขนมใหม่ไปกับครูหรือยังคะวันนี้เราจบที่ขนมถ้วยน้ำอ้อยแล้วต่อไปเป็นขนมถ้วย น้ำตาลสดค่ะ ติดตามครูนะคะแล้วเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งในขนมถ้วยน้ำตาลสดค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมและ ทำตาม นะคะ สวัสดีค่ะพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย